DN คุยกันเรื่อง NBIS Nebius Group N V หน่อยไหม วันนี้มีข่าวใหญ่ด้วย
จัดไป ก่อนอื่นสรุปธุรกิจ Nebius ทำโครงสร้างพื้นฐาน A I แบบครบวงจร หรือ A I Infrastructure แบบ Neo Cloud ให้เช่า G P U Compute ผ่าน Cloud พร้อมซอฟต์แวร์ และเครื่องมือสำหรับนักพัฒนา A I และยังมีแบรนด์อย่าง Toloka Triple Ten R I อยู่ใต้กลุ่มด้วยนะ
ลูกค้าหลักเป็นใคร แล้วมีรายได้จริงแล้วหรือยัง
ลูกค้าคือนักพัฒนาหรือองค์กรที่ต้องการ G P U ที่สเกลได้ทั่วโลก โดยโมเดลรายได้เป็นการเช่าหรือสัญญาระยะยาวแบบ Recurring A R R ผลงานล่าสุด รายได้ไตรมาส สอง สองพันยี่สิบห้า เท่ากับ ร้อยห้าจุดสี่ ล้านดอลลาร์ บวก หกร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Y O Y บวก ร้อยหกเปอร์เซ็นต์ Q O Q และบริษัทยกยอดเป้า A R R สิ้นปี สองพันยี่สิบห้า เป็น เก้าร้อย ล้าน ถึง หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านอีกด้วย
แล้วข่าววันนี้ที่ว่า
ดีลยักษ์กับ Microsoft มูลค่าเริ่มต้น สิบเจ็ดจุดสี่ B ดอลลาร์ ระยะเวลา ห้า ปี และอาจแตะ สิบเก้าจุดสี่ B ดอลลาร์ เพื่อเช่า G P U Capacity จาก Data Center ใหม่ที่วินแลนด์ นิวเจอร์ซีย์ข่าวออก แปดถึงเก้า กันยา สองพันยี่สิบห้า และทำให้หุ้นพุ่งแรงก่อนตลาดเปิดวันนี้
งั้นด้าน Economics กระแสเงินสด หนี้สินอัตราส่วนเป็นยังไง
สรุปจากข้อมูลเงินสดประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดเจ็ด B ดอลลาร์หนี้รวมประมาณ หนึ่งจุดสอง B ดอลลาร์ เท่ากับ Net Cash เล็กน้อยเป็นบวก Market Cap ช่วงวันนี้ประมาณ สิบห้า B ดอลลาร์ Yahoo Finance Market Cap of F C F ปี สองพันยี่สิบสี่ เท่ากับลบห้าร้อยหกสิบสอง M ดอลลาร์ ปี สองพันยี่สิบสาม เคยบวกสูง สะท้อน CapEx หนักเพื่อเร่งขยาย Data Center Macro Trends Stock Analysis หมายเหตุตัวเลขไตรมาสต่อไตรมาสของ O C F F C F ยังเผยแพร่แบบจำกัดต่อสาธารณะ สื่อกระแสหลักให้ภาพรวมรายปีมากกว่าณตอนนี้
แล้ว Thesis และ Volume Valuation ตอนนี้ล่ะ
Thesis และ Momentum Momentum แรงจากดีล Microsoft และทีม A I Capacity Shortage หนุนทั้งกลุ่ม Neo Cloud Volume และ Sentiment ปริมาณการซื้อขายพุ่งตามข่าว สื่อกระแสหลักจัดเป็นหุ้นเด่นวันนี้ Valuation ยังสูงเมื่อเทียบกับ Revenue กำไรปัจจุบัน ต้องอาศัย Execution และสัญญาระยะยาวเพื่อ Justify
สุดท้าย มุมมองข้างหน้า
ถ้าส่งมอบดีล Microsoft ได้ตรงไทม์ไลน์ใน Data Center New Jersey และต่อยอดลูกค้ารายใหญ่เพิ่ม Upside เปิดกว้าง แต่ความเสี่ยงคือ CapEx สูง การติดตั้งล่าช้า และการพึ่งพาลูกค้ารายใหญ่ทำให้ความผันผวนของกระแสเงินสดยังมี โดยรวมคือหุ้นเติบโตสูงที่ราคาสะท้อนความคาดหวังแรง ต้องตามดู F C F EBITDA ไตรมาสถัดไป และความคืบหน้าโปรเจกต์สหรัฐเป็นพิเศษ